วังวินเซอร์และวังสระปทุม ก็ประสบชะตากรรมที่น่าหดหู่ไม่ต่างกัน เพราะเดิมทีวังทั้งสองแห่งนี้ก็เปรียบเหมือนแม่และลูก ที่ตั้งอยู่ใจกลางสวนกว้างใกล้ๆกัน โดยวังวินเซอร์ที่มีลักษณะคล้ายพระราชวังในประเทศอังกฤษนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างไว้พระราชทานแก่เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งสยามประเทศ ส่วนวังสระปทุมนั้น ทรงสร้างไว้เพื่อให้สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่แปดผู้เป็นพระราชชนนีของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตประทับ แต่ทว่าเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตได้เสด็จทิวงคตกระทันหัน วังวินเซอร์จึงว่างลง และเมื่อรัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาโรงเรียนเพื่อการเกษตรบนพื้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน พระองค์จึงพระราชทานวังวินเซอร์เป็นอาคารเรียนหลัก ก่อนจะทรงเปลี่ยนเป็นหอพักนักศึกษาในเวลาต่อมา เมื่อรัชกาลที่หกทรงสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมกับพระราชทานที่ดินบริเวณรอบๆจำนวนกว่า หนึ่งพัน ไร่ วังวินเซอร์จึงมีอีกฉายาว่าหอวัง แต่สำหรับสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่แปด ด้วยความอาลัยที่ต้องสูญเสียเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตไป วังวินเซอร์ก็เปรียบเสมือนเป็นอนุสรณ์ลูกชาย เมื่อมองไปไกลๆได้เห็นยอดหลังคาวังก็ทำให้หายคิดถึงได้บ้าง อย่างไรก็ตามเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า หลวงสุพัชลาไสยหนึ่งในคณะราษฎร ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพละศึกษากำลังมีแผนปฏิรูปที่ดินใหม่และพิจารณาว่า ที่ดินบริเวณวังวินเซอร์และวังสระปทุมเหมาะกับการพัฒนาเป็นกรีฑาสถานแห่งชาติ เพราะขณะนั้นบริเวณรอบของวังทั้งสองเป็นทุ่งนาว่างเปล่า เพียงแต่ว่าสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่แปดยังประทับอยู่ที่วังสระปทุม ฝ่ายคณะราษฎรจึงได้ทำสัญญาเช่าที่ดินตำบลวังใหม่จากมหาวิทยาลัย และทุบพระราชวังวินเซอร์ทิ้งรวมถึงหอพักนิสิตและบ้านพักผู้บริหารมหาวิทยาลัยโดยรอบจนหมดสิ้น แล้วจึงสร้างสนามกีฬาในชื่อสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถาน เมื่อรัฐยืนยันจะทำเช่นนั้นสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่แปดทรงทำได้เพียงประทับอยู่ที่เฉลียงวังสระปทุมฟังเสียงคนทุบวังลูกอยู่ทุกวัน ด้วยหัวอกคนเป็นแม่พระองค์ถึงกับทรงตรัสกับนางข้าหลวงผู้ใกล้ชิดว่า ได้ยินเสียงเขาทุบวังลูกฉันทีไรมันเหมือนกับกำลังทุบใจฉันอย่างนั้น น้ำเสียงของพระองค์สั่นน้ำพระเนตรคลอด้วยความอัดอั้นตันใจ เล่ากันว่าถ้าไม่จำเป็นพระองค์จะไม่เสด็จผ่านไปทางที่ดินผืนนั้นเลย ส่วนกรณีวังสุโขทัยซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ในรัชกาลที่เจ็ด ถูกรัฐบาลคณะราษฎรฟ้องร้องและยึดไปขายทอดตลาดทันทีโดยตีมูลค่าราวสามล้านบาทแต่ไม่มีใครกล้าซื้อ วังสุโขทัยจึงถูกนำไปใช้เป็นกระทรวงสาธารณสุขอยู่ช่วงหนึ่ง ส่วนวังจันทร์เกษมบนถนนราชดำเนิน อันเป็นพระราชวังในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ก็ถูกคณะราษฎรยึดและเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทหารรอพันสองภายใต้การดูแลของกระทรวงกลาโหม และเปลี่ยนเป็นโรงเรียนการเรือในเวลาต่อมา ภายหลังผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่แปดได้ลงนามพระราชทาน ให้รัฐบาลคณะราษฎรเอาไปใช้เป็นที่ทำการกระทรวงธรรมการ ส่วนพื้นที่วังหน้าซึ่งเป็นพื้นที่ของพระคลังข้างที่เดิม มีบางส่วนที่รัชกาลที่ห้ามิได้ทรงทำเป็น The Royal Museum โดยทรงใช้พื้นที่บางส่วนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเอาไว้ใช้เป็นพื้นที่ทางการทหาร เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ทางรัฐบาลพระยาพหลได้มอบพื้นที่นี้ให้กระทรวงกลาโหมดูแล กลายเป็นพื้นที่ค่ายทหารของรอพันสี่ท่าพระจันทร์ ขณะเดียวกันในปี สองสี่เจ็ดเจ็ด รัฐบาลคณะราษฎรได้จัดตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกที่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ แทนที่โรงเรียนกฎหมายอันเป็นโรงเรียนหลวงเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ห้าและถูกคณะราษฎรยุบไป แต่หลังจากนั้นไม่นานนายปรีดีได้ซื้อที่ดินทหารบริเวณวังหน้าส่วนที่ติดถนนพระจันทร์เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วย้ายศูนย์ธรรมศาสตร์มาไว้ที่ท่าพระจันทร์ ส่วนอาคารหลังเดิมริมสะพานผ่านฟ้าลีลาศคณะราษฎรได้เปลี่ยนเป็นอาคารสำนักงานโฆษณาการแต่ภายหลังก็ถูกทุบทิ้งทำที่จอดรถกองสลาก ส่วนพระราชวังไกลกังวลนั้นถูกสร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่เจ็ดในปี สองสี่หกแปด ครั้งยังอยู่ในการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในพระคลังข้างที่ เพื่อพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ซึ่งเป็นการใช้พระราชอำนาจก่อนที่จะสละราชสมบัติในปี สองสี่เจ็ดแปด อย่างแน่นอน แต่พอเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า จนมาถึงการฟ้องร้องรัชกาลที่เจ็ดที่รัฐบาลกล่าวหาว่าพระองค์ทรงใช้เงินพระคลังข้างที่ไปรักษาพระเนตรในปี สองสี่เจ็ดแปด จึงมีการบังคับใช้กฎหมายยึดพระราชวังไกลกังวลแห่งนี้เช่นกัน ทั้งที่เป็นสมบัติส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เพราะคณะราษฎรบังคับใช้พรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยให้โทษย้อนหลัง จึงส่งผลกระทบกับธุรกรรมทางการเงินที่มีมาในอดีตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี เนื่องจากพระราชวังไกลกังวลถูกสร้างด้วยเงินพระคลังข้างที่ คณะราษฎรจึงตั้งกรรมการตีความเรื่องทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งสิงหาคม สองสี่เจ็ดเก้า คณะรัฐบาลได้เห็นชอบว่าวังไกลกังวลเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน จึงต้องตกมาอยู่ในความดูแลของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ภายใต้รัฐบาลคณะราษฎรในเวลาต่อมา ท่ามกลางความปวดร้าวอย่างแสนสาหัส สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเคยพระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับการยึดวังและทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ในครั้งนั้นว่า เมื่อทรงสละราชสมบัติทรัพย์สินส่วนพระองค์เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก็พลอยถูกเขายึดไปด้วยหมด ทั้งๆที่พระองค์ท่านก็ได้ระบุไว้ชัดว่าสงวนไว้ซึ่งสิทธิทั้งปวงก่อนที่จะได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ ไม่ต้องอะไรหรอกแม้แต่เครื่องยศหีบทองอันหนึ่งที่พระมงกุฎพระราชทานให้ฉันวันแต่งงานก็เก็บเอาไป จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้คืน ข้าวของที่เป็นส่วนของฉันเองแท้ๆในช่วงเวลาที่รัชกาลที่แปดยังไม่เสด็จนิวัตสยามประเทศ รัฐบาลภายใต้การนำของคณะราษฎร ได้กระทำการเปลี่ยนแปลงที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินอย่างที่สุด ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ถูกแปรรูปไปอยู่ในมือรัฐบาลและเอกชนโดยผู้มั่งมีและผู้มีอิทธิพล ผู้สำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจเบิกจ่ายทรัพย์สินแทนพระเจ้าแผ่นดิน อีกทั้งสถานะของพระมหากษัตริย์ ถูกนิยามให้กลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ยึดโยงต่อราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่ง และกำลังจะกลายเป็นตำแหน่งที่สามารถปรับเปลี่ยนผู้ได้รับอำนาจได้ เฉกเช่นตำแหน่งทางการเมืองทั่วไป และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคมืดเท่านั้น